เห็นไงเห็นอะไรไหมนี่ เห็นอะไรไหมนี่ฮะ ไม่มีมะม่วงวันนี้เนาะ กินของหวานดีกว่า <laughs> น้ำลายแตกพี่น้อง จังไดดีจังไดดีฮะสีแล้วเนาะ ได้เด้อ นี่นี่นี่ ปลาแดกบองครับ แดกบองพ่อหน่อยซอยเดิม ช่อง YouTube แผนกพ่อหน่อยซอยเดิมไปติดต่อซื้อได้ อืม หวานจวบ อ้าว อืม ยอดสุดยอด
ตอนที่คุณ
อืม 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 โอ้ เป็นไง ทำบ่บ่เจ้า อืมเดี๋ยวค่อยสิกินยั่วสักสองสามฝักเด้อ มะขามอ่อนครับ หวานจวบหวานจวบ อืม ไม่ต้องตำ คุยเลย รู้จักคำว่าคุยไหมครับ อืม อืม ยังเหลือยังเหลือเนี่ยเห็นไหม มีอีกเป็นถุง อืม เมียไปสอยมา อืม อืม อ่ะแค่นี้แหละสั้นๆ พอเรียกน้ำยาย่อย อืม อือหือ สุดยอดพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ด้วย กดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หวานจวบ